สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำเทคนิคการเล่นสำหรับผู้เล่นใหม่ วันนี้ผม จี จี Newii จะมาแนะนำหนึ่งตัวละครฝั่งป้องกันสายภาพลวงตาอย่าง Alibi Alibi เป็นตัวละครที่มีความเร็ว สาม เกราะหนึ่ง ถูกจัดระดับการเล่นที่ค่อนข้างยาก โดยปืนหลักที่มีให้เลือกเล่นถึง สอง กระบอกอย่าง เอ็ม เอ็กซ์ สี่ Storm ปืน เอส เอ็ม จี ที่มีจุดเด่นด้านความเร็วในการลั่นกระสุน และการควบคุมที่ง่าย เหมาะกับการต่อสู้ทุกรูปแบบในแนวป้องกัน สามารถยิงได้ทุกระยะ มาคู่กับปืนลูกซองอีกกระบอกอย่าง เอ ซี เอส สิบสอง ปืนลูกซองที่สามารถนำมาใช้ต่อสู้ในระยะใกล้ สามารถเลือกเล่นได้ตามมุมต่างๆ เพียงแต่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ เนื่องจากปืน เอส เอ็ม จี นั้นดีมากๆ แถมยังมีปืนพกอย่างไบลิฟ สี่หนึ่งศูนย์ ปืนที่มีจุดเด่นในเรื่องของการเจาะรูต่างๆภายในแนวป้องกัน เพื่อ set up พื้นที่นั่นเอง Alibi ถูกจัดในตำแหน่งตัว roam นอกพื้นที่ สามารถวิ่งไล่ฆ่าและปั่นป่วนคู่ต่อสู้ในแนวบุกได้อย่างยอดเยี่ยม โดยอุปกรณ์หลักอย่างพริสมา อุปกรณ์ฉายภาพโฮโลแกรม ที่จะสร้างภาพเสมือนขึ้นมา แถมเมื่อยิงหรือสัมผัสโดน ภาพโฮโลแกรมก็จะทำให้ถูก tag ติดตัวในระยะหนึ่งอีกด้วย เหมาะกับการใช้เพื่อพรางตัว หรือวางหลอกในบางมุมเพื่อทำให้ฝั่งบุกนั้นสังเกตได้ยาก โดยตัวอย่าง Alibi นั้น สามารถเลือกเล่นได้หลากหลายตำแหน่งครอบคลุมเกือบทุกตำแหน่งในฝั่งป้องกัน โดยปืนที่ยอดเยี่ยม และวิธีการเล่นที่ไร้ขีดจำกัด จึงทำให้วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูกันว่า ตัวอย่าง Alibi นั้นจะมีวิธีการเล่นอย่างไรบ้าง ไปชมกันครับ การใช้พริสมาเพื่อค้นหาตำแหน่งที่อยู่ของฝั่งตรงข้ามนั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิด เพราะการวางพริสมาตามมุมหน้าต่างที่มักจะเป็นตำแหน่งการบุกของฝั่งโจมตี หรือแม้แต่จุดที่ฝั่งบุกชอบยิงทะลุ barricade เข้ามา เพื่อเช็คจุด spawn kill ก็ล้วนแต่เป็นตำแหน่งที่ยอดเยี่ยม ในบางครั้งเมื่อมีฝั่งตรงข้ามโดน tag จากการยิงพริสมา คุณยังสามารถใช้จังหวะนั้นเพื่อโจมตีสวนกลับไปได้อีกด้วย นอกจากการใช้พริสมาแบบเมื่อสักครู่แล้ว ยังสามารถใช้เพื่อหลบบางมุมในพื้นที่แนวป้องกันได้เป็นอย่างดีอีกด้วย โดยเฉพาะจุดที่มองเข้ามาได้ยาก แต่ผู้เล่นในฝ่ายป้องกันนั้นสามารถมองออกไปได้ชัดเจนกว่า ก็จะช่วยลดประสิทธิภาพในการยิงของฝั่งบุก และเพิ่มโอกาสสังหารให้แก่ฝั่งรับนั่นเอง แถมบวกกับการที่ Alibi มี speed สาม นั้น ช่วยให้คุณสามารถ run out เพื่อออกไปสังหารด้านนอกได้เป็นอย่างดี หรือแม้แต่การที่นำระเบิดอย่าง Impact Grenade มาเป็นตัวช่วยในการเคลื่อนที่ไปยังจุดต่างๆภายในแผนที่ ทำให้รอดพ้นจากการไล่ล่าของฝั่งบุก ก็ล้วนแต่เป็น skill การเล่นที่ Alibi นั้นมีมาให้อย่างเพียบพร้อมในทุกๆด้าน แถมถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบในการเล่น roam อะไรมากมาย Alibi ยังมีอุปกรณ์เสริมอีกชิ้นอย่าง Deployable Shield ที่สามารถนำไปใช้ป้องกันภายในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี จะใช้เพื่อเล่นเองก็ได้ หรือจะเอาไปใช้ประโยชน์กับทีมก็ดี นอกจากนั้นปืนพกอย่างไบลิฟ สี่หนึ่งศูนย์ ก็ยังช่วยเพื่อนร่วมทีมเจาะ hatch หรือเจาะช่องทางสำหรับเคลื่อนที่ภายในแนวป้องกันได้เป็นอย่างดีอีกด้วย เรียกได้ว่าเก่งกับตัวเองและกับผู้อื่นเลยทีเดียว ข้อควรระวัง แม้ว่าตัวละคร Alibi นั้นจะเกิดมาเพียบพร้อมกับทักษะการเล่นเกือบทุกรูปแบบในแนวป้องกัน แต่การเล่นตัวอย่าง Alibi นั้นก็ยังคงถูกมองว่ามีประโยชน์กับทีมหรือพื้นที่แนวป้องกันน้อย ถ้าเทียบกับตัวละครป้องกันตัวอื่น ทำให้ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับความสามารถที่มี เพราะความสามารถที่ยอดเยี่ยมของ Alibi นั้น จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับผู้เล่นมากกว่า โดยรวมแล้ว Alibi เป็นตัวละครที่มีความเก่งกาจมาให้พร้อม คุณสามารถเลือกรูปแบบการเล่นที่หลากหลายมิติ สร้างความแปลกใหม่และแตกต่างให้กับแนวรับ จะเล่นเป็นตัว roam ตลบตีแนวหลัง หรือจะเล่นเป็นตัวเดินล่าสังหารฝั่งบุกก็ทำได้ แม้แต่การกลับมาเพื่อช่วยเพื่อนภายในพื้นที่แนวป้องกันก็สุดยอดไม่แพ้กัน ฉะนั้นแล้วหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบในปืน หรือรูปแบบการเล่นของ Alibi มากๆ ก็จงพิสูจน์ตัวเองด้วยการพาทีมชนะ และเมื่อนั้นไม่ว่าตัวละครจะเก่งหรือไม่ ทีมก็ยังคงต้องการ Alibi ของคุณอยู่ดี หวังว่าจะชอบวิดีโอฝึกสอนตัวนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมวิดีโอของโอเปอเรเตอร์ใหม่ได้ทุกวันพุธ หากคุณอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Channel Ubisoft Thailand สามารถส่งลิงก์ gameplay ของคุณมาได้ที่ ubisoftth at gmail dot com ผมจะนำ gameplay ของคุณมาวิเคราะห์เจาะลึกให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ